ไม่เอาแล้ว
โอ้ย
มึงรู้ปะมึงกับกูไม่เอาอะไรแล้วตะเกียบ
แยงยกแขนยังไม่มีเลยอีห่าไอ้ล็อกทิ้งขยะ
ไม่อยากนะ ขนาดแบบเล่นแบบอ่อนแอนะยังสู้ไหว ถ้าเรามาแรกๆเนี่ย
แต่แขนมาอยู่กันเลย
ไม่ไหวเลยพวกนี้
โห
กูอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
มันกูประมาณ7 หรือ 8 7
พี่เต้เล่นค่ะ
ฮะ กูประมาณ7 เกม สนามกู
มาค่ะพี่เอพี่โจมาเลยค่ะ สนามฝั่งนู้นนะคะ
โอ้ย ผมตีถึงเที่ยงคืนที่ไหน
ไปติดอยู่เที่ยงคืน
มึงกูกับอีเต้ไม่เอาอะไรเลยตะเกียบ
ไม่ไหวแล
ไม่เดินไม่อะไรเลยไม่สู้แล้วอ่ะ
้ว
กูอาบน้ำสบายตัว
มึงเห็นไหมล่ะกูนอนเลยกูไม่ลุกด้วย
แล้วปล่อยให้กูเหี้ยได้ที โอ้ย
กูกลับไปเล่นวอลเลย์เถอะ อ่ะ
อะไร
เจ็บ โอ้เดินบางกล้องเขามี กูเปลี่ยนสนามให้ด้วย
ลืมทุกครั้ง
ให้ผมลืมลืมไปดินไปแล้วว้าย
อุ้ยแม่
เช็ดก่อนเช็ดก่อน เช็ดให้เอี่ยมเลยนะ
เกี่ยว
มือมันมีไขมันออกมา
ไอโอ๊ตบอกว่าไม่ไปแล้ว
อ๋อต้นบอกจะไปกินที่บ้านกัน
เอาเถอะ เออที่มออย่าทักกันเลย
อุ้ย
พระเจ้า มันถึงแล้วเนาะ
กูขอนั่งดูมัน
กูก็นั่ง ขึ้นไปให้ด้วย
300
ถึงหรอ
ไม่ถึง220 240สักอย่าง
เอาเหงื่อมาถูไว้แล้วก็ย้ายสนาม
มึง ขอสักคนธนาคารกูโอนไม่ได้อีกแล้ว
ให้เต้เหมา
มันเหมือนมันไม่ได้ ใช่ใช่น่าจะเป็นที่ธนาคาร
นี่ไงเอา
เดี๋ยวผมให้เพื่อน
ได้ครับ
168
เอาไปสแกน
กดไป180,000ไป
มีไม่ถึง ไม่ถึง
เอาที่มีก่อนก็ได้ครับ12ครับ
ฮะ ไม่ถึง
กดโอนมาเลยนะ
เออกดโอนมาเลย
12,000อะนะ
โอ้ โห
10,000
ชื่ออะไรนะ
เต็ม
ใช่ไหม
โอนให้กู
ไม่เคย
เต็มเท่าไหร่นะ
168 4 เกม
4 เกม168
หนู12 เกม ไม่จริง
รักเธอในโลกคนใด
เหมือนจะตายอ่ะ ตีมันบอกว่าสุดท้ายของชีวิต
รอบหน้ากูมาต่อ
โยเน่เรากูแน่เรากูแน่ เทียแต่แพงอ่ะลดแล้วก็เหลือ3,500รอก่อนรอก่อนหลังปีหน้าเอา300กูจะทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอนตังก่อนอย่างแรกอ่ะ
เฮ้ยพี่กุ้งลงสนามแล้วว่ะ
เรียกเขาดิ
ไม่เอาแล้วกูถอดแล้ว
นะคะ
เฮ้ยมึงดูให้ฝ้ายหน่อยดิว่าสวยป่ะมาเถียงกับกู
ของมึงอ่ะมึงไม่จ่ายหรอ อีกระเทยจ่ายตังค์
จ่ายให้หน่อย
ฮะ
จ่ายให้หน่อย
ชีพเรา เหมือนตีเจ็ดเกม
แล้ววันนี้มันที่ไม่จ่ายแล้วนี่
ไม่จ่ายคนแบบ
อ้าวงั้น
โอเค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 
อ้าว
7 เกม
468
2 3 4 4 6 8
ชื่อ น้อง
นี่คนบวชเขา มึงอ่ะให้กูไปเจ็ด หมด10,000อ่ะ
สวยไหมอีฝ้ายถาม
อาจจะยัง
สวยกูไปดูของจริงมาแล้ว
มันเนี่ย
สีใหม่ใช่ไหมล่ะพอสาม กูไปดูมาแล้วที่เซนล่า สวย
ส่งไปสิ
กูส่งให้โอดูด้วย
อัดไปสิ
กูละชอบมาก มัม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  คือวาง สวยจริงที่ป้ายหนูไปดูของจริงที่เซนล่ามาแล้วเลิศตึงเท่านั้น
ไม่จริงค่ะอีเต้ตอแหล
ไม่ทันจ้า
ไปเต้เขาเรียกเล่นแล้ว
โทษทัน 23 กลับไปแดกยา เด็กตา อุ้ยพี่แบท แล้วกูเอา Richman
อยากยิ้มสนั่น อุ้ยขาขาขา
วิยังไม่ใช่เหรอ
ขากู
อ๋อ
พอลูก
นี่กูลงมือแล้วเนี่ย
เรียกกูลืม
เฮ้ย มึงเรียนแหละกู
ไม่ต้องเรียน
จริงจริงดอก ภาวนาต่ออีกาลูกค้า
ไปนั่งเล่น คุณบอส ขวดน้ำใครถึงนะจ้า ชิมไปเลยอยู่
อืมอืมอืม
ลาคุณตมมุมของมัน
เนี่ย
หัวร้อนอ่ะ
ไม่ต้องกิน
อ๋อจะไปแล้วลืมโทรศัพท์ สวัสดีค่ะ
โอ้อีเต็มถ่ายเต็มกล้อง
ไม่เป็นไรหรอกเขายังไม่ตี
เขาอัพลงยูทูบกันพี่ เขาอัพลงยูทูบ
หลังดีมาก เป๊ะลงเส้นเป๊ะ ไม่เชื่อกรรมการ เนียน
มันดีขึ้นแต่มันยังไม่